สวัสดีค่ะ FC ค่ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ น้องแอนเองนะคะ นี่นะคะ FC ไม่รู้ลุงวางฟื้นหรือยังเนาะนะคะ พี่น้อง ลุงวางฟื้นยัง โอ้ฟื้นนานแล้วมีเสียงแล้วนะคะ พี่น้องเพราะเมื่อวานลุงหว่างก็ ขึ้นมุงหลังคานะตั้งแต่เช้านะคะ จนถึงหัวค่ำเลยนะคะ ก็เมื่อกี้ก็ส่งเสียงเรียกนะก็น่าจะฟื้นแล้ว นะคะค่ะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะ เด็กๆก็น่าจะปิดเทอมน้องตองปิดเทอมยังลุงหว่าง ยังอ่ะเหมือนน้องฟางเลยนะ น้องฟางก็รอสอบ นะคะ วันจันทร์นี้นะคะ ก็สอบเสร็จก็ปิดเทอมนะคะ อันนี้ก็มาดูบ้านเสือนะพี่น้อง เสือเอ้ยเมื่อไหรจะมาอยู่เนาะ เดี๋ยววันนี้เราเจอเสือเราจะถามเสือเลย เมื่อไหร่เสือจะมาอยู่นะบ้านจนแบบ ป้าดายึดแล้วนะคะพี่น้อง <laughs> ป้าดาบอกป้าดายึดบ้านเสือแล้ว ป้าดาจะยึดบ้านเสือแล้วเมื่อไหร่เสือจะมาอยู่ อันนี้ก็เป็นครัวนะบ้านป้าดานะคะ นี่ค่ะน่ารักมากเล็กๆน้อยๆนะคะ อ่ะไป วันนี้เราเงินทองเรามีน้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะว่ามันมีกี่ถุง ไป นะคลิปแรกนะคะเราก็ได้ไปดูนะฮะสวนผักมานะ เราก็ทึ่งในผักของคนอื่นเขานะฮะ แต่เราไปดูแตงของเราบ้างนะคะ ทุกคน แตงของเราเป็นยังไงบ้างเอ่ยนะ เฮ้ยโอ้โหดอกแคเพียบเลย ปุ๊เมื่อไหร่จะมาเก็บแคไปกินโอ้โหดูดอกเต็มเลยนะคะ คิดถึงยายฮันนี่จังเลยนะคะเมื่อไหร่ยายฮันนี่จะกลับมานะ คะโอ้ยดูดอกแคเต็มไปหมดเลยเนี่ยหลังบ้านแอดชิดนะฮะ ยอดก็เต็มเต็มนะฮะนี่นะน้ำพริกน้ำพริกนะปุ๊บอกว่าพี่แอนอยากกินก็เก็บไปกินเลยนะแต่ว่า แอดแอนนะไม่ชอบดอกแคนะพี่น้องนะแต่ชอบยอดแค <laughs> แต่ถ้ายังไม่มีน้ำพริกก็ไม่เก็บนะคะ ยังไม่เก็บไปลวกไปกินนะให้มันอยู่บนโต๊ะอ้าวชิเสร็จแล้วนะเราก็มาดูแตงกวาหลังบ้านเรานะโอ้โหใจหายวาบเลยนะคะ <laughs> ดูแตงกวาบ้านแอดแอน <laughs> ทำไมถึงกระเปาะขนาดนี้ ดูนะอันนี้ <laughs> เขียวกระเปาะ แล้วลูกมันก็เป็นแบบนี้ด้วยนะคะ FC ดูนะนี่นะทุกคนทำไมมันงองงงงงแบบนี้ก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวดูนะนี่นะ แตงอะไรก็ไม่รู้นะเป็นแบบนี้ดู อยากขำตัวเอง ดูนะนี่ค่ะแต่มันก็ยังมีลูกนะเนี่ยมันจะเป็นงองๆแบบนี้เลยแตงขาดน้ำหรือแตงขาดปุ๋ยก็ไม่รู้ โอ้ยขำ <laughs> อยากขำตัวเองแต่ก็ได้กินอยู่นะคะนี่แต่ก็ได้กินอยู่นะเพราะว่าลูกมันก็ยังขึ้นเรื่อยๆนะก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะคะแต่ก็เห็นของย่าเราสะอ่อนมากเลยครับพี่น้อง <laughs> สุดขำ <laughs> โอ้โหเราได้ยินเสียงช่างใหญ่ฮะแต่เช้าเลย
มาเริ่มทำงานแล้ว
โอเคโอเค โอ้โหเริ่มทำงานแล้ว ทำอะไรทำอะไรบอกมา <laughs>
บ่มือล่ำอยู่บาทอยู่
ช่างใหญ่เป็นอย่างเนาะแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย
มันยังแต่เช้ามัน8 โมงแล้ว
<laughs> จ่าเอ็มถึงกับหัวเราะจ่าเอ็มถึงกับหัวเราะเลยนะพี่น้องดูนะฮะ โอ้เรียกลุยงานแต่เช้าเลยฮะ
เหตุงานจากโมงกันเวลาราชการ 8โมง
เอาเหตุงานจะกระบ้องนะพี่น้อง
เตรียมตัวแต่7 โมงหมดตัว คุณจ่าก็เป็นที่จ่าเนาะ
เอาแล้วพี่น้องไม่จะไปเกี่ยวกับเราเลย <laughs>
อ่า ตื่นตั้งนานแล้ว
โอ้เมื่อวานนี้ก็มุงหลังคานะ เนี่ย
ครับแล้วก็ดึงสายก่อนลงบัดนี้ วางเด้อ
นี่นะ
เด้อ
นะช่างใหญ่โอ้วันนี้ใส่เสื้อสีชมพูคู่กับขุนพันธ์นายพันนายพลนะใส่เสื้อเหมือนกันเลยครับพี่น้อง หวานแหววเชียว เอาไปสิเลอร์นั่นไปสิเลอร์ <laughs> จักรยานคู่ใจบ่
คิดจักหน่อยก่อนจักนิด
นี่นะคะ เอามองไม่เห็นแล้ว นี่ค่ะ นี่ยกหลังคาแล้วก็สวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะสวยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราดูใกล้ๆนะช่างใหญ่ลุยงานแต่เช้าเลยนะ นี่นะคะทุกคนสวยงามมากเลยค่ะ ยกแล้วสูงขึ้นนะคะ สูงขึ้นนะคะโล่งโปร่งนะคะ นี่ นะ ช่างใหญ่ก็ลุยงานแต่เช้าเลย เอ๊ะเราลืมมาหมวกมา
เสือมาแล้ว
เสือมาแล้ว เดี๋ยวเราไปเปิดร้านก่อนนะแป๊บหนึ่ง ทุกคน โอ้โหเราเห็นผู้ชายใส่เสื้อสีแดง นะคะ นะผู้ชายใส่เสื้อสีแดงมาแล้ว ดอกกุหลาบนะป้าปลูกดอกกุหลาบไว้บริเวณริมตรงนี้นะคะสวยงาม นะคะสวยงามมาก นะดอกจำปีก็ออกดอกสวยสวยนะหอมกลิ่นหอมเลยนั่นเห็นไหมเห็นไหมเสือมาเขาก็ทำหน้าที่ของเขาเลยนะทุกคน ป๊าดดอกจำปีสวยมากเลยดูนะคะ ออกดอกงามงามเลยนะคนให้เขาภูมิใจนะนี่ค่ะอันนี้ช่างใหญ่ปลูกเองนะพี่น้อง นู่น เราเห็นผู้ชายใส่เสื้อสีแดงแล้วนะคะ ตะมุมตะมุมตะมุมนะพี่น้องไป ไปทุกคนไปไปไป โอ้ โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหนายกลับมาแล้ว <laughs> โอ้โหจอเรดาร์เลยเดี๋ยวนี้ไลฟ์สดแบบใหม่เหรอฮะเสือ <laughs> Morning โอ้โหมาแล้วครับผู้ชายใส่เสื้อสีแดงพี่น้องโอ้โหพี่น้องดูนะเห็นไหมถ้าเขามาปุ๊บ เราก็โอ้โหนะฮะเห็นไหมนี่เห็นไหม FC
โอ้อะไรจะแดงขนาดนี้
อะแดงนะวันนี้แดงแรงฤทธิ์นะ แดงแรงฤทธิ์นะคะ นี่เขามาแล้วครับพี่น้อง โอ้โหวันนี้เราก็โอ้โหเย็นเตร็ดเลย <laughs> นะคะโอ้โหเสือไม่มานี่คิดถึงนะ
คิดถึงทุกคนเหมือนกัน
เออเป็นจังไรบ้างแม่
ก็
น่ะ
แม่ก็คีโมเข็มที่7ต่อจากปีที่แล้วที่6เข็มไว้แล้ว
เออ เออ
ก็ประมาณ10เข็มก็จะผ่าตัด
เหรอ
ครับ
อย่างนี้เสือก็ต้องไปกลับไปกลับอีกดิ
ใช่ใช่
โอ้ไปกลับไปกลับอีกนะเนี่ยเพราะว่าแม่เป็นส่วนเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ล้ำค่า นะเพราะว่าท่านยังมีชีวิตอยู่เนาะ เออนะก็ต้องดูแลแม่นะคะตอนนี้เสือกลับมาแล้วนะ FC กลับมาก็เหมือนเดิมครับพี่น้องนี่นะคะ ก็เช็ดนะฮะนี่ค่ะ เช็ดถูศาลานะจ้ะช่วงที่เสือมาอยู่ก็นี่ค่ะก็ช่วยกัน
ครับ
ก็
ได้ดูคลิปทุกคนอยู่เหมือนเดิม
นะไม่พี่โรมก็แอนไม่แอนก็ปุ๊นะฮะ
เห็น
เอาเวียนกันไปอยู่นะฮะ
ทุกคนมาช่วยกันดูแลพื้นที่เหมือนเดิม
นะเนี่ยช่วยกัน อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดร้านนะฮะไม่รู้ว่าช่างใหญ่จะอู้ดูนะช่างใหญ่อยู่บนหลังคาแล้วนะพี่น้องนู่น
หลังคาตรงไหน
นะนู่นบ้านนะฮะ
โอ
จ้ะ
้
โอเคนะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราเปิดร้านก่อนไม่รู้ช่างใหญ่จะมีงานอะไรให้เราทำนะจ้ะนะก็ฝากด้วยนะ FC ฝากผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กับ ช่างใหญ่กับคุณนายแปลงผักด้วยการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะในช่องแอนเฟมิลี่สวัสดีค่ะบ๊ายบาย